ตัวอย่างที่ สอง ของ Spider-Man No Way Home มาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างจากสิ่งที่เราเห็นนะครับผมอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง เพราะว่ายังไงตัวอย่าง Marvel อย่างที่รู้กัน มันแกงเราหนักอยู่แล้ว มันตัดต่อหลอกลบ ซี จี นู่นเติม ซี จี นี่ หนังจริงอาจจะไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นว่ามานั่งฟังผมวิเคราะห์กันสนุกสนุกก็พอนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากว่าจะถูกหรือผิด ผมว่าพวกเราอะหมาแน่นอน ผิดเยอะชัวร์ตัวอย่างมาเวลจำไว้ครับ อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น ฉากแรกครับเปิดมาด้วยการกล่าวถึงนะครับว่าปีเตอร์คนนี้โดนแมงมุมกัดก็คือเป็นการแง้มถึงเรื่องราวต้นกำเนิดที่ Spider-Man Homecoming ไม่ได้เล่านะครับ ก็เหมือนเดิมไม่ได้แปลกอะไรทุกเวอร์ชันก็โดนแมงมุมกัดเหมือนกันหมดนะครับ ไว้ลายฉากเปิดเป็นของปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับที่คุยกับ เอ็ม เจ ว่าตั้งแต่โดนแมงมุมกัดมีแค่สัปดาห์เดียวที่ฉันได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ นั่นคือตอนที่เธอรู้ความจริง คือเขากล่าวถึงเหตุการณ์ใน Spider-Man Far From Home ครับ ตอนที่ เอ็ม เจ ได้รู้ว่าเขาคือ Spider-Man ครับ แล้วก็คบหาดูใจกันนะ ก็เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์นะครับผมหลังจากนั้นก็พังทลายลงครับ เพราะว่า Mysterio แฉนะครับว่า Peter Parker เป็น Spider-Man แถมยัดข้อหาว่า Spider-Man เป็นคนฆ่า Mysterio ทุกคนก็เลยมองว่า Spider-Man กลายเป็นฆาตกรชีวิตก็ยุ่งเหยิงอีกครั้งนะครับ หน้า เอ็ม เจ เดิมอ๋อก็คือหนีมาไกลเลยเนี่ย หนีลงมารถไฟใต้ดินเลย ฉากเปิดว่าเออ แม่งทุกคนรู้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นสไปเดอร์แมนแล้วแล้วก็โดนตามล่าเพราะว่าแบบโดนกล่าวหาว่าฆ่ามิสเตอริโอหลังจากที่ใช้เวทมนต์ให้คนลืมว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นสไปเดอร์แมนนะ ซีนนี้ก็มาหาด็อกเตอร์สเตรนจ์ครับ แต่นี่น่าจะใช้เวทมนต์ไปแล้วจากคำพูดนะ voice line เนี่ยคือใช้เวทมนต์ไปแล้ว แต่ในซีนเนี่ยคือเพิ่งมาหานะครับเพิ่งมาขอความช่วยเหลือ
Forget the Peter Parker Spider-Man.
เราก็เริ่มเจอแขกแปลกหน้านี่ครับผมจักรวาลของ Sony เข้ามาอยู่ในโลกของ เอ็ม ซี ยู แล้วครับ อ่านี่ครับ เปิดด้วย Green Goblin ครับ ฉากเก่าก็คือระเบิด
From every
ทุกจักรวาล <laughs> ซีนมีไม่ ไอตรงนี้แหละแม่ง Green Goblin ที่โผล่ในโปสเตอร์สองโปสเตอร์และและอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ I love you Spider-Man <laughs> คือกูไม่เข้าใจว่ามึงจะใส่ตัวนี้ลอยๆไว้ไกลๆให้เป็นมีมทำไมวะ คือมึงใส่เป็นแบบระเบิดก็ได้เหี้ยไม่มีใครว่ามึง เพราะว่าทุกตัวก็มาเป็นแบบอ่ะอย่างด็อกออกก็มาเป็นแขนกลอิเล็กโตมาเป็นสายฟ้าแซนแมนมาเป็นควันทราย แล้วมึงอ่ะ มึงมาเป็นระเบิดก็ได้ปะวะ แบบที่หน้าปกนี้ในสารเอ็มพายทำอ่ะมาเป็นตัวกลัวกูไม่รู้ไอ้สัส ซีนเมื่อกี้ห้องนี้เหมือนกัน และชุดไม่เหมือนกันครับ ไอชุดนี้เนี่ยเหมือนกับในตัวอย่างแรกเลย ที่ปีเตอร์อยู่บนไฮเวย์ครับ ใส่ชุดสูทผูกไทแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็น Iron Spider
Universe.
นี่ครับ สายฟ้าของอิเล็กโตและชุดนี้เนี่ยเป็นชุดใหม่ครับโผล่ในตัวอย่างแรกแล้ว แต่เราไม่ได้เห็นเต็มๆ อันนี้เราได้เห็นเต็มๆครับ เป็นชุดที่มีชื่อว่า Black and Gold Suit ครับ แล้วก็คิดว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะเอามาต่อกรอิเล็กโตครับกันสายฟ้าว่างั้นเถอะ แต่ผมไม่ได้ว้าวชุดดำมากนะครับ ผมว้าวชุด Integrated Suit ที่ผมต่อ LEGO ไป ผมว้าวชุดนั้นมากกว่า อันนี้สู้กับด็อกออกครับผม
Hello, Peter.
วันนี้ปีเตอร์ เจอปุ๊บก็สู้เลยอ่าแล้วด็อกออกแขนแดงด้วย ทำไมแขนแดงวะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวอย่างเนี่ยไม่แขนไม่แดงเนี่ย แล้วพอปลดชุดมาก็กลายเป็นปีเตอร์เวอร์ชันทอง
You're not
ด็อกเตอร์ออกโทพุสก็บอกว่าแกไม่ใช่ปีเตอร์นี่ ก็คือเป็นปีเตอร์คนละคนกับที่เขารู้จัก ปีเตอร์ที่เขารู้จักก็คือปีเตอร์ของโทบี้แม็กไกวและการโปรโมทของตัวอย่างที่สองเนี่ยใช้คำว่า multiverse นะ มันก็ยืนยันแล้วป่ะ แล้วก็มันทำให้เราเห็นแล้วว่าด็อกออกตัวเนี้ยมาจากจักรวาลของโทบี้แม็กไกวแน่นอน พอได้เห็นเต็มๆแบบใกล้ๆนี่หน้าเขาเนี้ยเหมือนกันนะ เฮ้ย สรุปไอ้ภาพหลุดไอ้ซีนวิ่งหนีนี่แม่งของจริงอะ่ะ ช่วยบอกชื่ออีกทีสิครับ <laughs> คือเหมือนชื่อของด็อกเตอร์ออกเตเวียสเนี่ยมันตลก มันดูเหมือนแบบไม่ใช่ชื่อคนจริงๆอ่ะ เหมือนตั้งสมญานามขึ้นมา
Your name again?
ด็อกเตอร์ออกเตเวียสเหมือนพอรู้ว่าปีเตอร์เป็นคนละคนก็มาคุยดีๆ ใช่ไหมเออเพราะดูแบบดูเขาไม่ร้ายแล้วตอนเนี้ย ดูเหมือนมาคุยดีๆอ่ะ และนี่เหมือนอยู่ Sanctum Sanctorum ป่ะ ของด็อกเตอร์สเตรนเนี่ย หรือว่าโดนพลังอะไรกักไว้ด็อกเตอร์สเตรนอาจจะไล่มนต์ไม่ให้ออกมาก็ได้นะ ครับ <laughs> ออกโตออกเตเวียส คนเหี้ยอะไรชื่อออกโต และนามสกุลออกเตเวียสออกโตออกเตเวียสอ๋อพ้องเสียงกัน เหวอไอ้สัตว์เหวอมึงขำชื่อกูทำไมเนี่ย
Why you bully me?
ก็คือในจักรวาลของแซมไรมี่คือด็อกเตอร์ออกเตเวียสเนี่ยไม่มีใครแบบว่ารู้สึกว่าชื่อแปลก แต่จักรวาลนี้รู้สึกชื่อแปลก เพราะว่าเป็นจักรวาลยุคใหม่ ซีนนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นครับผมคือเทพีเสรีภาพที่เปลี่ยนจากการถือคบเพลิงเป็นโล่กัปตันอเมริกาครับผม และนี่จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องหรือเปล่า เป็นจุดที่ Sinister Six มารวมตัวกัน ต้องเรียก Sinister Five ก่อนไหม ยังไม่เห็นตัวซิก
There are
ยังมีคนอื่นๆอีก เราต้องส่งพวกนั้นกลับไป ก็คือตัวร้ายจากจักรวาลอื่นครับ เราต้องส่งพวกนั้นกลับไป แล้วก็เป็นซีนที่ Spider-Man โหน ใยครับผม
Send them back.
เป็น Spider-Man ชุดดำนี่แหละ แล้วก็อีกซีนครับผม เป็นซีนที่โชว์ว่าชุด Black and Gold Suit ทำอะไรได้ครับผม และด้านหลังเนี่ยเป็นอิเล็กโตครับ ถูกจับตึงอยู่ และนี่เหมือนสะพายกระเป๋าหรือสะพายอะไรสักอย่างด้วยไอตัวนี้อาจเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้เดินทางข้าม multiverse หรือเปล่า feel แบบเหมือนข้อมือของ Avenger ใน Endgame อ่ะที่เป็นแบบนาฬิกากดเพื่อย้อนเวลา แต่อันนี้ก็เป็นข้อมือเหมือนกัน Time Machine Version Multiverse แต่มันก็มีความเป็นเวทมนต์นะตรงเนี้ย หรือว่ามันจะแบบเป็นการรวมเอาวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์มารวมกัน ก็เป็นได้นะ
Scooby-Doo this.
สกูบี้ดูน่าเป็นแบบแสลงป่ะ อย่างเขาแปลเนี่ยว่านายต้องสะสางเรื่องนี้ซะ ด็อกเตอร์สเตรนจ์เหมือนบอกให้ปีเตอร์เนี่ยสะสางเรื่องนี้ซะ และ เอ็ม เจ ก็แซะ
This crap.
You know, all this
คุณก็รู้นะว่าเรื่องนี้คุณก็มีส่วนร่วมเนี่ย
kind of your mess. I know.
ฉันรู้จักเวทมนต์วิเศษอยู่คำหนึ่ง เริ่มด้วยคำว่าได้โปรด
Please, Scooby-Doo this crap.
ก็คือแบบอยากให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์พูดว่า please เหมือนด็อกเตอร์สเตรนจ์แบบว่าอีโก้อีโก้ไม่กล้าพูดคำว่า please กับเด็ก เป็นซีนโหนใยเหมือนเดิมเนาะสายไฟฟ้านี้ก็สู้อิเล็กโตเหมือนเดิมเหมือนซีนนั้น อ่านี้ก็อิเล็กโตนะครับ ร่วมด้วยแซนแมนมาถล่มรถเดลี่บูเกอร์เต็มไปหมดเลย แล้วก็เจอโจนาเจมสันครับผม กำลัง
Out into the dark.
เวอร์อันนี้ก็เป็น voice line ของด็อกเตอร์ออกเตเวียสนะ นายกำลังทะยานเข้าสู่ด้านมืด เนี่ย สายไฟอิเล็กโตครับ แล้วก็สายแซนแมนเห็นชัดเลย แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน
Out into the darkness.
อ่า อีกซีนครับ ปีเตอร์โหนใย
Out into the darkness to fight ghosts.
โอเค ด็อกเตอร์ออกเทเวียสครับ บอกว่าเออนายกำลังทะยานเข้าสู่ด้านมืดนะครับ ไปสู้กับภูตผี เพราะว่าตัวร้ายสไปเดอร์แมนที่โผล่มาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ตายแล้วนะ กรีนกอบบินตายครับ ด็อกเตอร์ออกเทเวียส คือก่อนเขาตายเขาก็เป็นตัวดีที่เสียสละตัวเองนะ อย่างอิเล็กโตก็ตายเหมือนกัน ลิซาร์ดกับแซนแมนไม่ตายครับ แล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็นคนดี ทำไมถึงมารวมเป็นตัวร้ายก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้องหาเหตุผลกันไป
You mean?
They all die.
ทุกคนจะตายเพราะสไปเดอร์แมน เฮ้ย ทำไมถึงใช้คำว่าจะอ่ะ งั้นแสดงว่ายังไม่ตายอะดิ เลยไม่แปลกที่ทุกคนจะเลว ไปดึงมาช่วงที่ตัวร้ายยังร้ายอยู่ฮะ ก็คือนอกจากเล่นเรื่อง Multiverse แล้วเนี่ย ยังเล่นเรื่อง ไทม์ไลน์ เวลาด้วยนะ แล้วคน พูดคำนี้
What do you mean?
They all die.
ทุกคนจะตายเพราะ Spider-Man เนี่ย เป็นคำพูดของ ด็อกเตอร์ Strange ครับ ด็อกเตอร์ Strange ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Multiverse แล้วก็เวลา อันนี้สวยดีนะ คือเหมือนด็อกออกก็มีสี่แขน Spider-Man ก็มีสี่แขนเหล็ก มันเป็นชะตากรรมนะ เป็นคำพูดของ ด็อกเตอร์ Strange ผู้รู้ชะตากรรม
Their fate.
อ่า ซีนนี้เราได้เห็นชุดใหม่ครับ ชุดใหม่ก็คือชุด Integrated Suit นะครับ แล้วก็ปีเตอร์เนี่ยเข้ามาบังระเบิดครับผม อันนี้ผมสันนิษฐานนะ ภาคนี้เขาบอกว่ามัน dark ครับ เป็นไปได้ไหมว่าจะมีตัวละครสำคัญตายด้วยฝีมือของกรีนกอบบิน อาจจะเป็นป้าเมย์หรือไม่ก็แฮปปี้ หรือไม่ก็คนอื่น เนี่ย รับไม่ทันฮะ แล้วก็เป็นระเบิดสีเขียวด้วยนี่ ไฟก็ยังเป็นสีเขียว โอเค แล้วนอกจากจะมีรถของ Daily Bugle ครับผม รถของข่าวช่องช่องหนึ่งนะ ช่องวัน แล้วก็ยังมีโลโก้ของ Feast ครับผม เป็นองค์กรของมาตินลีหรือ Mister Negative ตัวร้ายจาก Spider-Man เหมือนกัน แต่ยังไม่เคยโผล่ในจักรวาลหนังนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาเป็นตัวร้ายตัวที่หกหรือเปล่านะ
I'm sorry, kid.
ก็คือมีการปะทะกันครับ แย่งของกัน บุงบังบุงบัง อืม แล้วก็โดนผลักวิญญาณออก มันต้องมีทางอื่นสิ และซีนนี้น่าจะสู้กัน นี่ป้าเมย์นะ ป้าเมย์วิ่งครับผม แล้วก็ location เนี่ย มันเหมือนข้างในตึกเดียวกับที่กรีนกอบบินปาระเบิดเข้ามา แล้วก็ปีเตอร์จะไปรับครับ แล้วก็อีกซีนครับ เป็นซีนที่โผล่มาใน magazine เหมือนกัน ภาพนี้ก็เคยเห็นกันแล้ว ก็เป็นแบบด็อกออกบีบหัวปีเตอร์ เหมือนจะถอดหน้ากาก แต่ถอดไม่ได้ เพราะชุดมันเป็นชุดนาโนอะ nanotech แบบคุมทั้งตัว ไม่ใช่ผ้าเหมือนจักรวาลแซมไรมี่ พวกนั้นเป็นภัยคุกคามจักรวาลของเรานะครับ ก็พวกพวกตัวร้ายนั่นแหละ อ่าและแขนก็เป็นแดงครับผม
You're not gonna take this away.
แกเอามันไปจากฉันไม่ได้ voice line ของแม็กดิลอนนะครับ หรืออิเล็กโตก็ได้เห็นอิเล็กโตในชุดใหม่ มันเป็นชุดที่อิงจาก comic เลยครับ ชุดคลาสสิกเลยนะ ก็คือพอดีไซน์ใหม่ก็ทำให้เป็นมันเป็นสายฟ้านะฮะ แต่ผมรู้สึกไม่ค่อยว้าวกับชุดของอิเล็กโตเลยแบบ คิดว่ามันจะเท่กว่านี้เนาะ มันดูลอยๆอ่ะ ซีนเนี้ยดู ซี จี ลอยมาก เนี่ยปล่อยสายฟ้าใส่โอ้ แล้วก็เห็นด็อกออกเหมือนกัน ด็อกออกโดนเหรอ หรือว่าด็อกออกจะมาเป็นคนดีฮะ เพราะว่าดูซีนนั้นก็ดูเหมือนเป็นคนดีแล้วนะ ปีเตอร์แกตกที่นั่งลำบาก อันนี้เป็น voice line ของนอร์แมนออสบอร์นครับผม หรือกรีนกอบบิน อ่าแล้วก็เห็นว่าถือไอ้กล่องนี้หนีครับผม อ่าแล้วก็มาโผล่ที่ซีนแบบ multiverse จ๋าเลย แล้วด็อกเตอร์สเตรนจ์บินมาช่วยหรือบินมาเอาของกลับ <laughs> แล้วเราก็ได้เห็นชุดของกรีนกอบบินเต็มๆครับว่าเป็นชุดเก่าเลยสไปเดอร์แมนพ่นใย อันนี้ผมเคยบอกว่าเหมือน New Goblin ของแฮร์รี่ออสบอร์นใช่ไหม แต่ดูไปดูมาครับ หน้าตามันเหมือนนอร์แมนออสบอร์นเลยครับ แล้วก็ยานที่ใช้ขี่ของ New Goblin กับ Green Goblin เนี่ยไม่เหมือนกัน และยานตัวนี้เป็น Green Goblin ครับผม ดูเหมือนจะเป็นการดีไซน์ตัว Green Goblin ใหม่ที่อิงจาก comic มากขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดให้สันนิษฐานนะครับผมคิดว่าหน้ากากเขาน่าจะพัง เขาเลยหาอะไรมาใส่แทนนะครับ ก็เป็นชุด hood สีม่วงกับแว่นตานะครับ แล้วก็เป็นซีนที่ปีเตอร์จูบกับ เอ็ม เจ ครับ หน่วยสวาทมาครับที่ตึกเดียวกัน และแฮปปี้ครับทำไมถึงทำสีหน้าแบบนี้ สีหน้าเหมือนช็อกอะทำไมปืนต้องเล็งมาที่เขาอะแต่ผมว่าน่าจะแบบประมาณว่าเล็งดูว่าคนนี้ใครอยู่ในรถ แล้วก็เป็นฉากระเบิดครับ เป็นวงแหวนเวท และเราก็ได้เห็นลิซ่าร์ดครับ แซนแมนครับ อิเล็กโต และสไปเดอร์แมน
This is all my fault. I can't save everyone.
ทำไมผมแดง เอ็ม เจ ย้อมผมเหรอ <laughs> หรือเป็นแค่แสงไฟ ปีเตอร์บอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดฉัน ฉันไม่สามารถช่วยทุกคนได้ นั่นแสดงว่าต้องมีคนตายฮะ ต้องมีหลายคนเลย ก็คงชาวเมืองงี้ป่ะ หรือว่านี่คือป้าเมย์วะ ปีเตอร์อาจจะพูดกับป้าเมย์แบบซับมันอาจจะเติมเพราะว่าฉันทำให้แบบเหมือนเป็นคนรุ่นเดียวกัน จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคำว่าผมหรือเปล่า ผมผิดเอง ผมไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ เพราะ เอ็ม เจ ตัวเท่ากับปีเตอร์นี่ใช่ไหม และนี่ใส่แหวน ป้าเมย์อาจจะยังไม่ตาย โดนเฉียดๆ ป้าเมย์ก็อาจจะวิ่งไปช่วยคนอื่นเหมือนกัน แล้วก็เป็นฉากที่ปีเตอร์เข้าไปบวกกับสามคนครับ ทำไมถึงสามล่ะ แล้วก็ไปสอดคล้องกับซีนที่ด็อกออกโดนสายฟ้าและปิว ด็อกออกอาจจะมาช่วยปีเตอร์ก็ได้นะ และถ้าเกิดดูดีๆนะครับผม position ของอิเล็กโตกับลิซ่าเนี่ยแปลกๆครับผม เหมือนเขาพุ่งเข้าไปหาคนอื่นที่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนทอมฮอลแลนด์ เหมือนมีอีกสองคนครับที่ถูกลบออกไป อาจจะเป็นด็อกออกกับกรีนกอบบินกลับใจก็ได้ เพราะว่าพื้นเพของตัวร้ายพวกนี้ก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ แค่แบบเดินทางผิด หรือไม่ก็อย่างที่ข่าวลือแบบหนักเลยนะครับสามสไปเดอร์แมนอาจจะมาโทบี้แม็กไกวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์และทอมฮอลแลนด์ครับผม ถ้าเกิดซีนนี้เนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนสามคนจริง ผมว่าคงร้องไห้แน่นอน และทฤษฎีที่ทำให้สาม วี เอส สาม เนี่ยมันจริงขึ้นมาอีกก็คือ มันมีตัวอย่างของประเทศบราซิลครับผมที่ลิซ่าเหมือนถูกต่อยทิปครับ เฮ้ย แต่จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนดูให้ดีๆอ่ะลิซ่ามันไม่ได้ถูกต่อยเว้ย แต่แซนแมนอ่ะมันทำท่อเหล็กตกใส่ลิซ่าก็เลยหันไปพูดกับมันในใจว่า
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
เฮ้ยเหี้ยท่อเหล็กไอ้สัส ภาพหลุด <laughs> ไม่ใช่ภาพไอ้เหี้ยมาเป็นคลิปเลยสัตว์ แอนดรูว์การ์ฟิลด์แถแทดแทดเลยบอก Photoshop Photoshop บ้านพี่ <laughs> ตัดต่อวิดีโอได้ คาดหวังไว้สูงครับสำหรับภาคนี้เพราะว่าข่าวลือมันลือหนักมากเนาะว่าแบบสไปเดอร์แมนจะมามากกว่าหนึ่งเหมือนทุกคนก็คาดหวังกันแหละ ถ้าเกิดไม่มาเนี่ยคงเศร้าเศร้ามากๆ โดนแกงหม้อใหญ่อะ <laughs> มาเวลคงแกงเราหม้อใหญ่อะเออถ้าเกิดไม่มานี่แม่งหมากันทั้งอินเทอร์เน็ตอะไอ้เหี้ย <laughs> วิเคราะห์ดิบดีไอ้สัตว์ พังหมดครับโล่กัปตัน และเนทกับ เอ็ม เจ จะมาทำไม <laughs> เนทจะคว้า เอ็ม เจ ไว้ แต่ไม่ทันครับผม เนทมันก็จะตกเหมือนกันอ้าวปีเตอร์ก็เลยจะต้อง ไปช่วยครับ ซึ่งซีนก็ reference จาก Spider-Man ทุกเวอร์ชันเลยว่าเออนางเอกจะต้องตกลงจากที่สูง และพระเอกก็พุ่งไปรับตัวครับ อ่าถึงช่วยทันแหละ Spider-Man No Way Home ครับ แล้วก็มีสีม่วงๆอะไรสักอย่าง พวกนั้นกำลังหลุดเข้ามาแล้ว
Starting to come through, and I can't stop him.
และฉันหยุดไม่ได้ ก็คือจะมีตัวร้ายหลุดเข้ามาแบบทุกคนเลยเหรอ ชัดเจนฮะ ว่าซีนนี้เหมือนเป็นการบอกว่าจักรวาลโซนี่เนี่ยจะหลุดเข้ามาใน เอ็ม ซี ยู ครับผม แล้วมันก็เข้ากับข่าวลือที่ว่า Spider-Man ของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ สาม ภาคครับผม แต่จะมีโปรเจกต์ถึง หก ภาคครับ ก็คือจะมี สี่ ห้า หก แล้วก็มีแอนิเมชันอีก สาม ซีซั่น ก็คือ Spider-Man Freshman Year โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ตัวอย่าง Spider-Man No Way Home ตัวอย่างที่ สอง นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับไฮกันแค่ไหน หรือว่าเห็นอะไรที่ผมยังไม่เห็นก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย